มาได้นะ
ได้ครับ มอบมาได้
ก็ ในนามของโรงพยาบาลพะเยาขอกราบขอบพระคุณ มูลนิธิเวิร์คพ้อยท์และปัญญาปันสุข และพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ร่วมกันบริจาคเครื่อง ควบคุม การหายใจด้วยออกซิเจน ปริมาตรสูงนะครับ ประโยชน์ที่นำไปใช้ก็คือทำให้เราดูแลคนไข้ โควิด สิบเก้า ได้สะดวก รวดเร็วขึ้นในกรณีที่คนไข้มีอาการเปลี่ยนแปลงที่มีความรุนแรงสูงขึ้นครับ
สถานการณ์โควิดในโรงพยาบาลพะเยาเป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจังหวัดพะเยามีผู้ป่วยรวม เก้าสิบสี่ ราย ปัจจุบันมีผู้ป่วยหนักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพะเยาหนึ่งรายครับ